สวัสดีครับ FC สมาชิกสับสองมวยไทยทุกท่านด้วยนะครับ พี่ๆด้านนะเซียนพี่ผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ แล้วก็สื่อแปะทั่วประเทศไทยนะครับ วันนี้ครับผมแบ่งปันแนวทางมวยนะครับ ผมเนื้อตัวนักมวยครับผมกับผมเช่นเคยครับผมแพทศรทองคำนะครับสำหรับข้อมูลแนวทางมวยวันนี้นะครับผมทายผลมวยล่วงหน้า1วันนะครับผมอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้นะครับพี่ๆก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนจะไปเริ่มรับชมรับฟังกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แพทศรทองคำให้กันด้วยนะครับสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับผมสนใจเข้ากลุ่มมวย VIP ของแพทนะครับผมไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับในกลุ่มนะครับผมมีมวยหูฟรีนะครับผมภาคสดส่งตรงจากสนามให้ฟังกันฟรีๆนะครับผมทุกศึกทุกสายทุกวันแน่นอนครับภาคหูนะครับผมโดยพี่นนท์เมืองเพชรครับผมภาคมวยหูเจาะลึกครับเสียงชัดเจนไม่มีสะดุดแน่นอนครับและในไลน์กลุ่มนะครับผมยังพิมพ์ราคามวยสดส่งให้กันฟรีๆอีกด้วยนะครับและมีข้อมูลเนื้อตัวนักมวยหลังช่างครับผมส่งให้ดูกันฟรีๆทุกวันทุกศึกทุกสายครับเรทราคามวยนะครับผมครบจบเรื่องมวยนะครับผมแอดไลน์มาได้ที่ @md01 ครับย้ำนะครับ @md01 ครับหรือถ้าจะให้ง่ายๆนะครับผมคลิกลิงก์ที่แพทปักไว้ให้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับรับรองเลยนะครับว่าเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมหวานฉ่ำหวานเจี๊ยบกันทุกวันทุกศึกทุกสายแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ครับศึกเพชรยินดีนะครับผมตรงกับวันพฤหัสที่ 30 มกราคม 2568 นะครับนัดรวมตัวกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับผมเริ่มทำการชกตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับผมทีมงานเพชรยินดีนะครับผมจัดมาไว้ให้ทั้งหมด 9 คู่ด้วยกันนะครับแต่วันนี้นะครับผมแพทคัดแนวทางมวยซัดมวยเด็ดสับมวยชอบมาให้สมาชิกทุกท่าน 4 คู่เน้นๆหน้าช่องจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสี่คู่วันนี้นะครับผมคู่แรกครับเป็นทางด้านเพชรพอใจบาทุ่งเขาหลวงนะครับพบกับทางด้านเหนือพยัคฆ์ก๋วยบางคอแหลมนะครับพิกัด105 ปอนด์ครับคู่ที่2นะครับเป็นทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีครับผมพบกับทางด้านเพชรกาก้าและนองมวยไทยครับคู่นี้พิกัด112 ปอนด์ครับคู่ที่3นะครับเป็นทางด้านเจริญสุขทอแทนไทยครับพบกับทางด้านชายโชนวออุรชาครับคู่นี้พิกัด120 ปอนด์ครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นทางด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ครับพบกับทางด้านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับพิกัด126 ปอนด์นะครับเดี๋ยวไปเข้าดูทางด้านคู่แรกก่อนแล้วกันเลยครับเป็นทางด้านเพชรพอใจบาทุ่งเขาหลวงนะครับพบกับทางด้านเหนือพยัคฆ์ก๋วยบางคอแหลมนะครับพิกัด105 ปอนด์ครับ ทางด้านเพชรพอใจนะครับอายุ 16 ปีครับส่วนสูงอยู่ที่ 165 นะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 50 กิโลกรัมครับชกมาแล้ว 50 ไฟต์นะครับเพชรพอใจนะครับผมขุนเข่าเขย่าจิตครับผมสาดแข้งขวาแรงครับผมค้ำคอขวางหน้าแทงดีครับผมเข่าในหนึบแน่นครับเพชรมองว่าไปปลายทางหน้าเพชรพอใจดูดีกว่านะครับพิซ้อมอยู่ที่ค่ายบาทุ่งเขาหลวงจังหวัด101นะครับผลงาน3ไฟต์ล่าสุดนะครับชนะน็อกยก4ครับให้กับทางด้านวันมีชัย TKD มวยไทยนะครับผมที่เวทีราชดำเนินรุ่น 102 ปอนด์ครับและแพ้คะแนนนะครับให้กับทางด้านจอมโหดเล็กนุ้ยสี่มุมเมืองครับผมที่เวทีมวยรังสิตรุ่น 103 ปอนด์นะครับชนะคะแนนนะครับให้กับทางด้านน็อตใหม่ JP Power ครับผมรุ่น 103 ปอนด์ที่เวทีราชดำเนินนะครับส่วนคู่ชกวันนี้ครับผมเหนือพยัคฆ์นะครับผมอายุ 16 ปีครับส่วนสูงอยู่ที่ 116 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 51 กิโลกรัมครับชกมาแล้วนะครับผม 35 ไฟต์ครับทางด้านเหนือพยัคฆ์นะครับผมมวยเข่าครับผมเข่าจับตีดีครับผมกระดูกมวยยังเป็นรองนะครับผมแต่ฟอร์มสดฟอร์มสวยทำขึ้นมาดีนะครับเน้นเดินตีครับผมชวนทะเลาะเก่งนะครับผมก็กล้าเข้ากล้าเล่นกล้าออกครับผมฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายจ่าติ๊กอุบลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผลการ3ไฟต์ล่าสุดนะครับก็เอาชนะคะแนนนะครับให้กับทางด้านเพชรแดงวันของโอม WKO ครับผมที่เวทีมวยลังสิตนะครับและมาชนะนอกยก4นะครับให้กับทางด้านเพชรแดงวันของโอม WKO ที่เวทีมวยลังสิตอีกรอบนะครับผมรุ่น 106 ปอนด์ครับแพ้คะแนนนะครับให้กับทางด้าน Facebook ติ๊กฟาร์มคูควายงามนะครับผมที่เวทีมวยสัญจรนะครับรุ่น 107 ปอนด์นะครับคู่นี้ครับผมปาดหัวตัวเท่าครับคู่ขี้สูสีครับผมวันนี้ครับเข่าฝีมือครับผมเจอกับเข่าดุดันครับเหนือพยัคฆ์ครับเดินดีครับผมเข้าหาเก่งครับบุกได้รับได้ครับหักเทดีครับผมทิ้งเทดีครับผมเพชรพอใจนะครับผมหนักแรงครับกระดูกมวยแพทมองว่าดูดีกว่าครับคู่นี้อาจจะพลิกไปมาสนุกแน่นอนนะครับผมได้ลุ้นทุกยกนะครับแนวทางซัดโมเดลสับมาชอบล่วงหน้าวันนี้นะครับขอเข้าไปซัดและไปสับกันที่มุมแดงก่อนเลยครับเพชรพอใจบาทุ่งเขาหลวงนะครับฝีมือครบเครื่องครับผมไล่แขนศอกสวนดีครับผมเข้าก่อนแต่งตัวได้ก่อนนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวแพทจะมาอัปเดตให้ใต้คอมเมนต์นะครับผมแต่วันนี้แพทชอบเพชรพอใจนะครับ วันนี้มองว่าจะเอาชนะทางด้านเหนือพยัคฆ์กวยบางคอแหลมไปได้นะครับเราไปเข้าคู่เอกช่วงแรกกันต่อนะครับผมเป็นทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีครับพบกับทางด้านเพชรกาก้าและนองมวยไทยนะครับผมรุ่น 112 ปอนด์ครับทางด้านเด่นผาด่างนะครับผมอายุ 18 ปีครับผมส่วนสูงอยู่ที่ 175 นะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 59 กิโลกรัมครับชกมาแล้วนะครับผม 60 ไฟต์ครับเด่นผาด่างครับผมมวยบู๊ครับบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับผมเดินดีชวนตีเก่งครับปั้มรัดฟัดตีดีครับผมขุนเข่ายังยอมนะครับผมล็อกคอและตีอยู่ดีครับผมจับแทงดีครับผมไม่หล่นง่ายๆแน่นอนฟิตซ้อมอยู่ในค่ายธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมนะครับผมผลงาน3ไฟต์ล่าสุดครับผมแพ้นอกยก3นะครับให้กับทางด้านสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับผมที่เวทีมวยชั่วคราวนะครับผมในศึกมวยสัญจรครับรุ่น 118 ปอนด์นะครับชนะคะแนนนะครับให้กับทางด้านชลันพยัคฆ์3แผ่นดินนะครับผมที่เวทีราชดำเนินนะครับและก็มาเจอกับทางด้านชลันอีกรอบนะครับก็เอาชนะคะแนนให้กับทางด้านชลันพยัคฆ์3แผ่นดินอีกรอบนะครับผมในเวทีมวยรังสิตนะครับรุ่น 118 ปอนด์นะครับส่วนคู่ประกบวันนี้นะครับเป็นทางด้านเพชรกาก้าและนองมวยไทยครับอายุ 19 ปีครับส่วนสูงอยู่ที่ 170 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 59 กิโลกรัมครับชกมาแล้ว 60 ไฟต์นะครับเพชรกาก้าครับผมซ้ายหนักแรงนะครับผมซ้ายกาแล็กซี่ครับผมหนักแรงครับเข่าในหนึบแน่นครับผมก็แข้งขวาแรงครับผมศอกสวนดีครับผมได้ลุ้นตลอดครับผมแข็งแกร่งแข็งแรงครับผมมีลูกหนักลูกแรงให้ลุ้นแน่นอนครับฟิตซ้อมอยู่ในค่ายเกียรติทรงฤทธิ์นะครับผลงาน3ไฟต์ล่าสุดนะครับผมไม่เป็นที่น่าพึงพอใจสักเท่าไหร่ครับแพ้น็อกยก3นะครับให้กับทางด้านเพชรบึงการครับผมโรงเรียนกีฬาโคราชนะครับผมคู่นี้นะครับผมชกกันที่เวทีรังสิตนะครับผมรุ่น 117 ปอนด์ครับแพ้คะแนนนะครับให้กับ1อำนาจอึ่งอุบลนะครับผมที่เวทีมวยรังสิตรุ่น 118 ปอนด์ครับชนะน็อกยก 4 ครับให้กับทางด้านซุปเปอร์บอลเกียรติฉัตรชัยครับที่เวทีมวยรังสิตรุ่น 126 ปอนด์ครับคู่นี้ครับการผ่านมวยดูดีทั้งคู่ครับทางด้านเด่นผาด่างนะครับชกต่อเนื่องกว่านะครับเพชรกาก้าครับมีลูกหนักลูกแรงครับเข้าก่อนได้ลุ้นก่อนครับสำหรับพรุ่งนี้ครับแผนการชกใครดีกว่านะครับผมใครแก้เกมได้ดีกว่าครับผมมีสิทธิ์คว้าชัยไปได้นะครับสำหรับแนวทางซัดมวยเด็ดสับมวยชอบล่วงหน้า1วันวันนี้นะครับแพทขอเข้าไปซัดแล้วก็ไปสับกันที่มุมน้ำเงินก่อนนะครับเพชรกาก้าและนองมวยไทยครับได้ลุ้นอาวุธครับผมแม่นยำหนักแรงครับถ้ามีการอัปเดตเดี๋ยวแพทมาอัปเดตหลังช่างให้กันใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับล่วงหน้าวันนี้แพทขอวัดไปที่เพชรกาก้าก่อนครับวันนี้เลยมองว่าจะเอาชนะทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีไปได้ครับและสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับผมที่สนใจนะครับผมเข้ากลุ่มสับศอกมวยไทย VP ของแพทนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมย้ำนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับในกลุ่มนะครับผมมีภาคมวยหูนะครับผมภาคสดส่งตรงจากสนามให้ฟังกันฟรีๆทุกศึกทุกสายแน่นอนครับภาคหูโดยพี่นนท์เมืองเพชรนะครับผมภาคมวยข้อมูลเจาะลึกครับเสียงชัดเจนไม่มีสะดุดแน่นอนในกลุ่มนะครับผมยังมีพิมพ์ราคามวยสดส่งให้กันฟรีๆอีกด้วยนะครับข้อมูลหลังช่างครับผมรูปตัวเนื้อตัวนักมวยแพทส่งให้ทุกวันครับเลยราคามวยส่งตรงจากสนามไม่มีผิดพลาดแน่นอนครบจบเรื่องมวยนะครับผมแอดไลน์มาได้ที่ @md01 นะครับย้ำนะครับ @md01 นะครับผมหรือถ้าให้ง่ายๆนะครับผมคลิกลิงก์ที่แพทปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมไม่มีผิดพลาดหรือว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนหวานฉ่ำหวานเจี๊ยบทุกศึกทุกสายแน่นอนครับสำหรับตัวเน้นนะครับผมโครงการชุดสเต็ปครับแพทมีไว้ให้ในใจอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปจัดหนักจัดเต็มให้ในกลุ่มแล้วกันเลยครับโอเคครับไม่รอช้านะครับเราไปเข้ากันที่คู่ที่3เป็นคู่รองช่วงที่2แล้วกันนะครับเป็นทางด้านเจริญสุขทอแทนไทยนะครับพบกับทางด้านชายโทนวออุรชาครับ คู่นี้นะครับพิกัด 120 ปอนด์ครับทางด้านเจริญสุขนะครับอายุ 19 ปีครับส่วนสูงอยู่ที่ 165 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 58 กิโลกรัมครับชกมาแล้ว 60 ไฟต์นะครับเจริญสุขครับมวยกะเหรี่ยงครับผมดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับหัวจิตหัวใจดีครับผมเตะขาต่อยหมัดดีครับได้ทั้งซ้ายและขวาครับเตะขาสลับหมัดดีครับผมคล่องแคล่วว่องไวนะครับฟิตซ้อมอยู่ในค่ายบุญลานนามวยไทยนะครับผมที่จังหวัดเชียงใหม่ครับผลงาน3ไฟต์ล่าสุดนะครับผมออกมาไม่เป็นที่น่าพึงพอใจสักเท่าไหร่นะครับผมก็ไฟต์นี้พร้อมมาแจ้งเกิดนะครับแพ้คะแนนนะครับให้กับทางด้านบังต่อพอหลักบุญครับผมที่เวทีมวยรังสิตนะครับรุ่น 119 ปอนด์ครับแพ้คะแนนนะครับให้กับทางด้านธีรพงษ์ดาบทิศบางรักครับผมรุ่น 118 ปอนด์ที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็แพ้คะแนนนะครับให้กับทางด้านกุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับผมรุ่น 117 ถึง 119 ปอนด์นะครับผมที่เวทีมวยราชดำเนินครับส่วนคู่ประกบวันนี้นะครับเป็นด้านชายโทนวออุรชานะครับผมอายุ 19 ปีครับส่วนสูงอยู่ที่ 170 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 89.5 กิโลกรัมครับชกไปแล้ว 70 ไฟต์นะครับชายโทนนะครับผมซ้ายหนักแรงนะครับผมเรียกได้ว่าซ้ายดารารองจากตะวันฉายเลยก็ว่าได้นะครับเข่าแหลมครับผมเตะซ้ายต่อยซ้ายดีครับผมปั้มตีเหนียวแน่นครับผมศอกคมอันตรายครับผมมีได้ลุ้นทุกลูกทุกดอกแน่นอนนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายวออุรชานะครับผลงาน3ไฟต์ล่าสุดนะครับผมแพ้คะแนนนะครับให้กับทางด้านสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยนะครับผมรุ่น 123 ปอนด์ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับชนะคะแนนนะครับให้กับทางด้าน1วิชิตชอเที่ยงธรรมครับผมรุ่น 123 ปอนด์ครับผมที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแพ้น็อกยก4นะครับให้กับทางด้านดอกไม้ป่าทอแทนไทยนะครับผมรุ่น 121 ปอนด์นะครับผมที่เวทีมวยรังสิตนะครับคู่นี้ครับเพชรมองว่าชายโทนนะครับผมช่วงชกดูดีกว่าครับผมสูงยาวเข่าแหลมครับเจริญสุขนะครับต้องอาศัยจังหวะเตะขาเจาะยางนะครับใช้ลูกหนักลูกแรงครับผมเดินบทเดินบี้เข้าได้ออกไวครับผมต้องเข้าได้ออกเป็นนะครับผมต้องใช้ IQ มวยเป็นหลักนะครับแนวทางซัดมวยเด็ดสับมวยชอบล่วงหน้าวันนี้นะครับแพทขอเข้าไปซัดและไปสับกันที่มุมแดงก่อนเลยครับเจริญสุขทอแทนไทยครับ เตี้ยตันขยันตีครับผมเนื้อตัวแน่นๆครับมีลูกหนักลูกแรงครับเดินเตะขาเจาะยางครับผมต้องอาศัยจังหวะลูกนี้ให้ได้นะครับผมครบเครื่องครับผมได้ทั้งซ้ายและขวาครับวันนี้ขอเข้าไปทางเจริญสุขก่อนนะครับผมแต่งตัวบังกันได้ครับวันนี้แพทมองว่าจะเอาชนะทางด้านมุมน้ำเงินอย่างทางด้านชายโทนวออุรชาไปได้ครับมาถึงคู่เอกประจำรายการช่วงที่2แล้วนะครับผมคู่นี้นะครับผมเคยชกกันมาก่อนนะครับเป็นทางด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับพบกับทางด้านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับผมรุ่นพิกัด 126 ปอนด์นะครับทางด้านเพชรน้ำหนึ่งนะครับอายุ 24 ปีครับผมส่วนสูงอยู่ที่ 171 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 62 กิโลกรัมครับชกมาแล้ว 100 ไฟต์นะครับผมเพชรน้ำหนึ่งนะครับจะเป็นประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับผมเตะขวาต่อยขวาแรงครับอาวุธหลากหลายกว่านะครับผม IQ มวยดีครับมีลูกหนักลูกแรงนะครับผมทรงมวยหุ่นก้านดูดีกว่านะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายต่อสุรัตน์จังหวัดระยองนะครับผมผลงาน3ไฟต์ล่าสุดนะครับก็มาเสมอนะครับให้กับทางด้านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับผมที่เวทีราชดำเนินรุ่น 126 ปอนด์ครับชนะคะแนนนะครับให้กับทางด้านชัยกรพอหลักบุญนะครับผมรุ่น 127 ปอนด์ที่เวทีราชดำเนินครับแพ้นอนยก2นะครับให้กับทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับผมรุ่น 127 ปอนด์นะครับผมที่เวทีราชดำเนินนะครับส่วนคู่ชกวันนี้นะครับเป็นทางด้านคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับผมอายุ 19 ปีครับผมส่วนสูงอยู่ที่ 170 เซนติเมตรนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 63 กิโลกรัมครับชกมาแล้วนะครับผม 100 ไฟต์ครับคิวทองครับผม IQ มวยดีครับผมแก้เกมเก่งนะครับผมฉลาดหัวไวครับออกอาวุธแม่นยำครับดักสาดแข้งดีครับผมถีบสกัดได้ครับศอกคมอันตรายครับผมดุดันเดินเข้าหาดีชวนตีเก่งครับผมจังหวะ2สวนศอกเก่งนะครับผมเข้าได้ออกเป็นนะครับผมคล่องแคล่วว่องไวนะครับฟิตซ้อมอยู่ในค่ายนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับผมจังหวัดปทุมธานีนะครับผลงาน3ไฟต์ล่าสุดนะครับก็เอาชนะคะแนนนะครับให้กับทางด้านแสนซนเอราวัณนะครับผมที่เวทีราชดำเนินรุ่น 125 ถึง 126 ปอนด์นะครับแพ้คะแนนนะครับให้กับทางด้านมังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับผมรุ่น 126 ปอนด์นะครับผมที่เวทีมวยรังสิตนะครับแพ้คะแนนนะครับให้กับทางด้านเฉียบขาดปอพงสว่างนะครับผมที่เวทีราชดำเนินรุ่น 126.5 ปอนด์นะครับสำหรับคู่นี้ครับผมเคยชกกันมาก่อนนะครับผลออกมาเสมอนะครับผมไฟที่แล้วนะครับผมจบเกมคิวทองอยู่ราคาที่ต่อ 3-1 นะครับทางด้านกรรมการนะครับผมชูเสมอมานะครับผมดับฝันคนอิ่มสองข้างกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับไฟนี้นะครับผมเพชรน้ำหนึ่งครับผมชกมุมแดงครับเพชรมองว่าดูได้เปรียบนะครับบรรยากาศดูดีกว่าแน่นอนครับคู่นี้ครับปั่นหัวตัวเท่าครับผมแลกกันไปมาสนุกแน่นอนครับสำหรับไฟที่แล้วก็แลกอาวุธกันได้ดุเดือดนะครับผมแนวทางซัดมวยเด็ดสับมวยชอบโลกหน้า1วันวันนี้นะครับแพทขอเข้าไปซัดและไปสับกันที่มุมน้ำเงินก่อนนะครับคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับผมขอเข้ารองไปก่อนเลยครับแพทมองว่าพรุ่งนี้นะครับผมราคาเปิดรองมาที่คิวทองแน่นอนครับเปิดเลทเลยครับผมทางด้านเพชรน้ำหนึ่งนะครับคงมามวยต่อก่อนนะครับคู่นี้นะครับแนะนำแต่งตัวบังกันไว้ด้วยนะครับแพทมาอัปเดตกันให้อีกทีใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมหรือเจอกันในไลฟ์สดเวลา 4 โมงเย็นนะครับถ้าสำหรับวันนี้นะครับแพทขอวัดกันไปที่คิวทองก่อนนะครับผมคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับแพทมองว่าจะชนะทางด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ไปได้นะครับสำหรับ4คู่วันนี้นะครับแพทฝากกันไว้ด้วยนะครับสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านนะครับคู่แรกนะครับผมเข้าไปทางด้านมุมแดงก่อนได้นะครับผมเพชรพอใจบาทุ่งเขาหลวงนะครับคู่ที่2นะครับผมเข้าน้ำเงินเลยครับผมเพชรกาก้าและนองมวยไทยเลยครับ คู่ที่3ครับเป็นทางด้านเจริญสุขทอแทนไทยครับผมเข้าแดงไปเลยนะครับคู่ที่4ครับผมแพทขอเข้าไปทางด้านมุมน้ำเงินก่อนนะครับผมคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ ก็ฝากกันไปด้วยนะครับผมสำหรับ4คู่เน้นๆหน้าช่องวันนี้นะครับก็สำหรับล่วงหน้า1วันนะครับผมอาจจะมีการคาดเคลื่อนนะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านเดี๋ยวแพทจะมาอัปเดตกันให้อีกทีนะครับผมใต้คอมเมนต์เฉพาะ4คู่หน้าช่องที่แพทเอาไว้ให้นะครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่สนใจนะครับผมเข้ากลุ่มสับสอบมวยไทย VIP ของแพทนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับในกลุ่มนี้ครับผมภาคมวยหูนะครับผมภาคสดส่งตรงจากสนามให้ฟังกันฟรีๆทุกศึกทุกสายทุกวันแน่นอนครับ ภาคโดยพี่นนท์เมืองเพชรนะครับผมภาคมวยข้อมูลเจาะลึกครับผมเสียงชัดเจนไม่มีสะดุดครับและสำหรับตัวเน้นโครงการชุดสเต็ปนะครับแพทมีไว้ให้ในใจอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปจัดหนักจัดเต็มให้ในกลุ่มนะครับผมสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่อยู่ในกลุ่มแล้วนะครับใครที่อยากได้นะครับผมก็ย้ำเลยครับ @md01 ครับผมเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับแพทสับศอกมวยไทยนะครับและเจอกันในกลุ่มสับศอกมวยไทย VIP นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับผมเฮงเฮงรวยๆรับทรัพย์รับโชคกันทุกวันครับขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีครับแล้วเจอกันใหม่กับผมในคลิปหน้าแพทศรทองคำนะครับสวัสดีครับ